เปลี่ยนข้อความ label ก่อนเป็น note จากนั้น text box ก็เปลี่ยนชื่อ ให้สื่อความหมายเป็น note text box โอเค ตรงนี้ก็ครบทั้ง 8 text box แล้วนะครับ เหลือตัว link label ตัวนี้ link label ตรงนี้ผมจะทำการ ลบ text ออกนะครับ เราอาจจะพิมพ์0แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อที่จะถ้าเราลบข้อความออกทั้งหมด อาจจะมองไม่เห็นเนาะก็พิมพ์0เข้าไปในตรง text ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของชื่อ เราอาจจะเปลี่ยนด้วยก็ได้นะครับผมจะเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ auto ID auto ID link label นะครับEnter แบบนี้เนาะ ในส่วนของการจัดให้มันสวยงามเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะแต่ในเบื้องต้นคือเราเพิ่ม control ต่างๆให้ครบก่อนนะ มาดูนะครับก่อนที่จะไปต่อเราเซฟนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้โปรเจกต์เรา อาจจะไฟดับหรืออะไรพวกนี้เนาะก็เซฟบ่อยๆนะครับ มาที่ตัวอย่างของโปรเจกต์ก่อนว่ามีอะไรอีกนะ ได้ text box แล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือ ที่เป็นคอลัมน์ที่เป็นแถวแบบนี้เราเรียกว่าเป็น Data Grid View นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ ไปที่ Toolbox นะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ พิมพ์คำว่า Data Grid View จากนั้นก็ลากลงมาเลยนะครับ ปึ๊บ เวลาลากลงมาปุ๊บเนี่ย โปรแกรมจะแสดง property เข้ามาแบบนี้นะ ถ้าเราคลิกออกไปก็จะหายไปแบบนี้ ถ้าเราต้องการกลับขึ้นมาก็กดตรงนี้ฮะ ตรงจุดสามเหลี่ยมปุ๊บเขาก็จะโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ให้เราต้องการเช็คพวกนี้ออกนะฮะ เราไม่อนุญาตให้เพิ่มตรงนี้ ไม่อนุญาตให้แก้ไขตรง Data Grid View แล้วก็ไม่อนุญาตให้ลบตรง Data Grid View นะครับ เราจะเขียนโค้ดเองนะ ตรงนี้ โอเค Property Window นะ ลากกลับเก็บไว้ที่เดิมนะครับ โอเค แบบนี้ ปรับขนาดของ Data Grid View ได้ตามต้องการนะครับ ผมจะปรับความกว้างแบบนี้ ความสูงประมาณนี้ ก็ดูตามวิดีโอเลยนะครับ การปรับตรงนี้ก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ ทีนี้สีนะครับ ผมไม่ค่อยชอบสีนี้ ก็จะเปลี่ยนสีพื้นหลังนิดนึงไปตรง background color นะ จะเปลี่ยนให้มันเป็นออกขาวๆนิดนึง ก็ใช้สี Windows เนี่ยนะครับปึ๊บโอเค ประมาณนี้เนาะ จากนั้นมาดูในตัวอย่างของเรานะครับ ก็ จะมีการจัดให้มันสวยงามประมาณนี้ ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับว่า ในการออกแบบมันจะต้องใช้เวลานิดนึง